อ๋อดูดวงค่ะแบบเวลาเราไม่สบายใจเราก็จะใช้การดูดวงมาช่วยในการตัดสินใจอะไรประมาณเนี้ยค่ะส่วนดูบ่อยไหม เราว่าไม่ได้บ่อยมากค่ะ
ดูครับ เมื่อก่อนผมดูบ่อยมาก ดูเกี่ยวกับเรื่องงานแล้วก็เรื่องความรักครับ แต่ว่าช่วงปีสองปีมานี้ไม่ค่อยได้ดูแล้วครับ เพราะว่าแฮปปี้แล้ว ถ้าเฉลี่ยก็ ดูดวงประมาณตกปีละครั้งอะครับ
ก็ดูบ้างค่ะ ดูตามในเว็บหรือพวก YouTube อะไรแบบเนี้ยค่ะ บางทีก็อยากดูเฉยๆ ไม่ได้คิดอะไร ดูเอาสนุกสนุกค่ะ แต่ไม่ค่อยได้ไปดูกับแม่หมอนะคะ แพง
ถ้าถามว่าปกติชอบดูดวงไหม จริงๆเป็นคนที่ชอบดูดวงมากเลยค่ะเชื่อมากเพราะว่าแบบว่าจะดูว่าตัวเองโชคดีไหมหรือว่าเป็นยังไงเวลามีเรื่องกังวลใจก็มักจะไปดูดวงเสมอเลยค่ะจะได้รู้สึกมั่นใจในการตัดสินใจของตัวเองอะไรประมาณนั้น
อืมคุ้นนะคุ้นมากแต่จำไม่ได้ว่าเกี่ยวกับอะไรอะแบบ ประมาณ อุ๊ยมันติดอยู่ที่ปากอะค่ะแต่ละ
ผมคุ้นๆว่าใช่ที่เป็นทฤษฎีทางจิตวิทยาอย่างหนึ่งหรือเปล่าครับ ที่เกี่ยวกับความเชื่ออะไรสักอย่าง
รู้จักค่ะ ที่อธิบายว่าการดูดวงคือการดูโดยรวม แบบทั่วๆไปไม่ค่อยเจาะจงใช่ไหมคะ
ปรากฏการณ์บาร์นัมเหรอคะ อืม ไม่คุ้นเลยค่ะ ช่วยอธิบายให้ทีได้ไหมคะว่ามันเป็นยังไง
ได้ค่ะ ถ้างั้นเรามาอธิบายคำว่า ปรากฏการณ์บาร์นัมกันนะคะ ปรากฏการณ์บาร์นัมมองว่าเป็นศาสตร์แห่งการหว่านแหโดยการใช้คำพูดหรือคำทำนายของโหรหมอดู ให้ตรงกับข้อเท็จจริงส่วนตัวในเรื่องนั้น ซึ่งคำทำนายเหล่านั้นส่วนใหญ่แล้วจะเป็นหลักสากล และอาจจะมีส่วนที่ตรงอยู่เพียงเล็กน้อยเท่านั้น การใช้คำพูดในแต่ละครั้ง ส่วนมากจะมุ่งเน้นไปในทางแง่บวก บางครั้งอาจจะมีในแง่ลบบ้าง เพื่อทำให้เกิดความน่าเชื่อถือ แต่ต้องไม่เป็นคำพูดในแง่ลบที่รุนแรง เนื้อหาในการพูดและการทำนายนั้น จะเป็นเนื้อหาที่ไม่ค่อยมีความชัดเจนและมีความคลุมเครือ โดยมีความหมายที่กว้างและกำกวม เพื่อทำให้เกิดการตีความที่หลากหลาย และทำให้ผู้มาใช้บริการโยงเข้ากับเรื่องของตัวเองได้ง่ายขึ้น ซึ่งจะเห็นได้ชัดจากการใช้คำพูดจำพวกคำว่า บ่อยครั้ง เพราะถือว่าเป็นคำที่ไม่เฉพาะเจาะจง และเป็นคำที่ให้โอกาสถูกมากกว่า ในส่วนของความแม่นยำในการพูดหรือการทำนายนั้นมองว่าไม่ได้ขึ้นอยู่กับการทำนายถูกเท่านั้น แต่ยังรวมไปถึงความรู้สึกความถูกใจ ถ้ามีข้อความที่โดนใจอยู่แล้ว ก็ยากที่จะปฏิเสธในคำทำนายที่ผิดพลาดอื่นๆได้ จากที่กล่าวมาในข้างต้น ในปัจจุบัน ศาสตร์การดูดวงถือว่าเป็นที่นิยมและสามารถเข้าถึงได้ง่ายในกลุ่มวัยรุ่น โดยกลุ่มคนที่รับบริการมีวัตถุประสงค์ในการดูดวงที่หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการดูดวงเรื่องเกี่ยวกับอนาคต เรื่องความสัมพันธ์ การงาน การเรียน หรือการดูดวงเพื่อความบันเทิง ซึ่งแต่ละบุคคลอาจมีการตอบสนองต่อคำทำนายที่แตกต่างกันไป โดยอาจนำคำทำนายไปเป็นตัวกำหนดพฤติกรรมในชีวิตประจำวัน แม้ว่าคำทำนายเหล่านั้นจะเป็นข้อเท็จจริงที่สามารถเกิดขึ้นได้โดยทั่วไปอยู่แล้ว แต่ผู้ใช้บริการกลับนำคำทำนายไปตีความว่าเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแค่เฉพาะกับตนเอง โดยจะสอดคล้องกับปรากฏการณ์บาร์นัม เพราะเหตุนี้จึงทำให้ทางกลุ่มหนึ่งของพวกเราตัดสินใจเลือกทำวิจัยหัวข้อ ความเข้าใจเกี่ยวกับปรากฏการณ์บาร์นัมที่ส่งผลต่อทัศนคติต่อการดูดวงของนักศึกษาสาขาจิตวิทยา โดยเนื้อหาในคลิปวิดีโอนี้จะกล่าวถึง 3 ส่วนหลักๆ ได้แก่ 1. ความสำคัญของงานวิจัย 2. วิธีดำเนินงานวิจัย 3. อภิปรายและสรุปผล หัวข้อที่ 1 ที่เราจะกล่าวได้แก่ ความสำคัญของงานวิจัยค่ะ
ที่มาและความสำคัญ ศึกษาความรู้ความเข้าใจในปรากฏการณ์บาร์นัมว่าส่งผลต่อทัศนคติต่อการดูดวงมากน้อยเพียงใด ทั้งนี้ ทัศนคติต่อการดูดวงยังครอบคลุมไปถึงการแสดงออกทางพฤติกรรม ความคิด ความเชื่อ และอารมณ์ของนักศึกษาที่มีต่อการดูดวงค่ะ วัตถุประสงค์ 1. ศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างความเข้าใจในปรากฏการณ์บาร์นัมกับทัศนคติต่อการดูดวงค่ะ 2. ศึกษาทัศนคติต่อการดูดวงของนักศึกษาสาขาจิตวิทยา คณะศิลปศาสตร์ ชั้นปีที่ 1-4 ปีการศึกษา 2564 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ค่ะ ทบทวนวรรณกรรม สรุปผลการวิจัย จากปัญหาที่พบในกรุงเทพนั้น ส่งผลให้สภาพจิตใจของคนอ่อนแอ เพราะเมื่อเกิดปัญหาจะทำให้เกิดความกลัว และไม่กล้าตัดสินใจในการแก้ไขปัญหาค่ะ สิ่งที่จะช่วยสร้างกำลังใจคือการดูดวง ในแง่ปรากฏการณ์บาร์นัมนั้น การทำนายส่วนใหญ่เป็นการเดาสุ่ม และมีโอกาสตรงใจกับผู้ใช้บริการสูง ดังนั้นผู้วิจัยจึงเล็งเห็นว่า ผู้ใช้บริการดูดวงควรเสริมสร้างมุมมองต่อการรับรู้ให้ได้ว่า การดูดวงนั้นเป็นเพียงความเชื่อตามหลักสถิติ ซึ่งไม่ใช่ข้อเท็จจริงทั้งหมดค่ะ สมมุติฐาน ความเข้าใจในปรากฏการณ์บาร์นัมนั้น มีความสัมพันธ์กับทัศนคติการดูดวงไปในทางลบค่ะ กรอบแนวความคิดวิจัย Input คือ นักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ สาขาจิตวิทยาชั้นปีที่ 1-4 ปีการศึกษา 2564 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ Process คือ พัฒนาและสร้างแบบสอบถาม ขอ consent จากผู้เข้าร่วมงานวิจัย เก็บข้อมูลจากกลุ่มตัวอย่างโดยใช้ Google Form นำข้อมูลมาแปลผล วิเคราะห์ และจัดหมวดหมู่ อภิปรายและสรุปผลการวิจัยค่ะ Output คือ ความสัมพันธ์ระหว่างความเข้าใจในปรากฏการณ์บาร์นัมกับทัศนคติในการดูดวงค่ะ Outcome คือ ผู้วิจัยได้ทราบทัศนคติในการดูดวงของนักศึกษาสาขาจิตวิทยา และทราบถึงความสัมพันธ์ระหว่างความเข้าใจในปรากฏการณ์บาร์นัมกับทัศนคติการดูดวงของนักศึกษา Impact เผยแพร่รูปแบบทัศนคติในการดูดวง ว่าคำทำนายเป็นผลมาจากปรากฏการณ์บาร์นัม และสามารถนำผลการศึกษาไปต่อยอดงานวิจัยในอนาคตได้ค่ะ ประโยชน์ที่คาดว่าจะได้รับนะคะ 1. ผู้วิจัยได้ทราบพฤติกรรมการดูดวงของนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ สาขาจิตวิทยาชั้นปีที่ 1-4 ปีการศึกษา 2564 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ เพื่อนำไปต่อยอดงานวิจัยในอนาคตได้ค่ะ 2. ผู้เข้าร่วมงานวิจัยได้รู้จักปรากฏการณ์บาร์นัมมากขึ้น และได้ตระหนักในคำทำนายที่อาจส่งผลต่อทัศนคติในการดูดวงของตนเองค่ะ
ต่อไปจะเป็นส่วนที่ 2 วิธีดำเนินงานวิจัยค่ะ ประชากรเป้าหมายของกลุ่มเรานะคะ คือนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์ สาขาจิตวิทยา ชั้นปีที่ 1-4 ปีการศึกษา 2564 มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ จำนวน 286 คนค่ะ ต่อมากลุ่มตัวอย่างนะคะ คำนวณจากเทคนิคการสุ่มตัวอย่างของทาโร่ ยามาเน่ และมีค่าความคลาดเคลื่อนร้อยละ 10 ค่ะ คิดออกมาได้จำนวน 74 คน ในด้านการเก็บรวบรวมข้อมูลนะคะ มีเครื่องมือที่ใช้โดยเป็นเครื่องมือแบบสอบถาม Google Form โดยจะแบ่งออกเป็น 2 ส่วนดังนี้ค่ะ ในส่วนที่ 1 แบบทดสอบความเข้าใจในปรากฏการณ์บาร์นัม โดยมีลักษณะเป็นข้อสอบปรนัยจำนวน 8 ข้อ โดยข้อคำถามนี้ได้รับความกรุณาจากผู้ทรงคุณวุฒิในการตรวจสอบเป็นที่เรียบร้อยแล้ว และส่วนที่ 2 แบบสอบถามทัศนคติต่อการดูดวง โดยใช้มาตรวัดของ Likert Scale จำนวน 27 ข้อ เป็นข้อคำถามให้เลือกตอบตามทัศนคติในการดูดวงว่าเห็นด้วยมากน้อยเพียงใด ต่อมาเป็นการจัดหมวดหมู่ระดับความเข้าใจในปรากฏการณ์บาร์นัม โดยแปลผลจากคำถามส่วนที่ 1 นำมาจัดหมวดหมู่เป็น 3 กลุ่ม ได้แก่ กลุ่มที่ 1 แทบจะไม่มีความเข้าใจในปรากฏการณ์บาร์นัม หรือมีน้อยมาก 0-2 คะแนน กลุ่มที่ 2 มีความเข้าใจในปรากฏการณ์บาร์นัมปานกลาง 3-5 คะแนน และกลุ่มที่ 3 มีความเข้าใจในปรากฏการณ์บาร์นัมเป็นอย่างดี 6-8 คะแนน ต่อมาคือสถิติที่ใช้ในการวิเคราะห์ค่ะ สถิติที่เราใช้นั้นก็คือ Spearman's Rank Correlation Coefficient ค่ะ เพื่อทดสอบความสัมพันธ์ระหว่างความเข้าใจในปรากฏการณ์บาร์นัมกับทัศนคติต่อการดูดวงว่าสัมพันธ์กันหรือไม่ ต่อมาจะเป็นในส่วนสุดท้ายนะคะ ก็คือการอภิปรายผลและสรุปผลการวิจัยค่ะ จากการเก็บรวบรวมข้อมูลและนำมาจัดกลุ่มระดับความเข้าใจในปรากฏการณ์บาร์นัมได้ออกมาเป็นภาพดังนี้ค่ะ ในกลุ่มที่ 1 สีส้ม คือผู้ที่แทบจะไม่มีความเข้าใจในปรากฏการณ์บาร์นัมหรือมีน้อยมาก มีจำนวน 8% จากกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดค่ะ ต่อมากลุ่มที่ 2 หรือสีเหลืองนะคะ ผู้ที่มีความเข้าใจในปรากฏการณ์บาร์นัมปานกลาง มีจำนวน 50% จากกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดค่ะ และกลุ่มที่ 3 สีเขียวนะคะ ผู้ที่มีความเข้าใจในปรากฏการณ์บาร์นัมเป็นอย่างดี มีจำนวน 42% จากกลุ่มตัวอย่างทั้งหมดค่ะ ต่อมาคือผลการวิจัยนะคะ ผลที่ได้นะคะก็คือ ความเข้าใจในปรากฏการณ์บาร์นัมไม่สัมพันธ์กับทัศนคติต่อการดูดวง ซึ่งไปขัดแย้งกับสมมติฐานที่ตั้งไว้ นั่นก็คือ ความเข้าใจในปรากฏการณ์บาร์นัมมีความสัมพันธ์กันกับทัศนคติต่อการดูดวงไปในทางลบ อภิปรายผลการวิจัยนะคะ ผลการศึกษาความเข้าใจเกี่ยวกับปรากฏการณ์บาร์นัมที่ส่งผลต่อทัศนคติในการดูดวงของนักศึกษาสาขาจิตวิทยา พบว่าความเข้าใจเกี่ยวกับปรากฏการณ์บาร์นัมไม่ส่งอิทธิพลต่อทัศนคติในการดูดวง เพราะไม่ว่าแต่ละคนจะมีความเข้าใจมากน้อยเพียงใด ทุกคนก็ยังมีทัศนคติต่อการดูดวงอยู่ในระดับที่ไม่แตกต่างกัน ซึ่งนักศึกษาสาขาจิตวิทยามีทัศนคติโดยเฉลี่ยอยู่ในระดับปานกลาง ไม่เอนไปในเชิงบวกหรือเชิงลบ ซึ่งผลที่ได้ขัดแย้งกับสมมติฐานและแนวคิดทฤษฎีของปรากฏการณ์บาร์นัม เพราะหากบุคคลมีความเข้าใจเกี่ยวกับปรากฏการณ์บาร์นัมน้อย หรือแทบจะไม่มีเลย บุคคลอาจเชื่อในคำทำนายและมีทัศนคติต่อการดูดวงในเชิงบวก และหากบุคคลมีความเข้าใจเกี่ยวกับปรากฏการณ์บาร์นัมมาก บุคคลควรสร้างมุมมองต่อการรับรู้ว่าการดูดวงไม่ใช่เป็นข้อเท็จจริงทั้งหมด และควรมีทัศนคติต่อการดูดวงในเชิงลบ สรุปผลการวิจัยนะคะ ผลการวิจัยที่ได้เป็นไปตามวัตถุประสงค์ที่ตั้งไว้ ทำให้ผู้วิจัยได้ทราบถึงทัศนคติในการดูดวง และทราบถึงความสัมพันธ์ระหว่างความเข้าใจในปรากฏการณ์บาร์นัมกับทัศนคติในการดูดวงของนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์สาขาจิตวิทยา ว่าไม่มีความสัมพันธ์กัน ข้อจำกัดของงานวิจัยนะคะ ข้อที่ 1 บางข้อคำถามในส่วนแบบทดสอบความเข้าใจปรากฏการณ์บาร์นัมนั้นยังค่อนข้างง่าย ทำให้แบบสอบถามยังไม่น่าเชื่อถือนัก ข้อที่ 2 นะคะ เนื่องด้วยเวลาที่จำกัดและไม่สามารถเก็บข้อมูลในพื้นที่จริงได้ จึงเปลี่ยนจำนวนกลุ่มตัวอย่างจากเดิมที่คิดเป็นค่าความคลาดเคลื่อนร้อยละ 5 คิดได้เป็น 168 คน จึงเปลี่ยนมาเป็นค่าความคลาดเคลื่อนร้อยละ 10 ได้ค่าออกมาเป็น 74 คนค่ะ ข้อที่ 3 สืบเนื่องมาจากข้อข้างบนนะคะ เนื่องด้วยเปลี่ยนมาเป็นค่าความคลาดเคลื่อนร้อยละ 10 ทำให้งานวิจัยยังไม่น่าเชื่อถือนักค่ะ ข้อที่ 4 ค่ะ จำนวนคนในแต่ละกลุ่มระดับความรู้ไม่ใกล้เคียงกัน ทำให้ค่าออกมาไม่ significant ค่ะ อย่างเช่นในกลุ่มที่ 1 นะคะ ที่มีจำนวนกลุ่มตัวอย่างแตกต่างจากกลุ่มที่ 2 และกลุ่มที่ 3 เป็นอย่างมาก ข้อเสนอแนะนะคะ ควรมีการพัฒนาเครื่องมือวัดหรือแบบฟอร์มให้ข้อคำถามมีความยากง่ายมากกว่านี้ จึงจะทำให้แบบสอบถามมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น และควรส่งต่อแบบสอบถามเข้าไปโดยตรงกับผู้ทำแบบสอบถาม เพื่อให้เก็บข้อมูลกลุ่มตัวอย่างได้ครบถ้วนค่ะ พวกเรากลุ่มที่ 1 ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ